อ่า SR Sornram ไอสัตว์ ควย What up อ่า มึงทำอะไรเป็นบ้าง มึงดูแต่หนังดูแต่ละคร มีงานก็ไม่อยากจะทำเอาแต่ขี้เกียจเอาแต่จะนอน มึงกับกูห่างกันตั้งไกล มึงไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะมอง และมึงมันเป็นแค่หมา มึงอย่าตอแหลมาเป็นมังกร อย่าเอาแรปมึงมึงมาเผยแผ่ มึงไม่มีสมองแต่มันยังเหลือแกบ แค่แรปกูแค่นี้ก็เหลือแหละ ไม่ต้องหาคำคมแค่ flow ก็เหลือแดก เจอกับกูกูจะ flip ดิสแหลก เสียเวลาที่กูไปปั้นซิกแพค มึงเป็นแค่ตุ๊ดกูทำมึงปี๊ดกรี๊ดแตกแล้วกูแดกมึงง่ายซะยิ่งกว่าพีทอีทแหลก เป็นหนมจีนแต่ไม่มีน้ำยา อย่ามาน้ำลายเดี๋ยวมึงได้มีน้ำตา เก่งแต่ปากแต่ไม่มีวิชาไม่มีใครเชื่อเพราะไม่มีศรัทธา อยากเป็นดินหรืออยากเป็นทราย กูทำงานจนเกือบจะตาย เรียนจบมาเขาให้เป็นคนแต่มึงจบแล้วมึงเสือกเป็นควายกูด่ามึงแรงแล้วมึงจะโกรธกูไหมมีสมองทำไมไม่จดจำใช้ ถ้ามึงพกก็จะไม่ตามกดไลค์ถ้าไม่มีคนช่วยแล้วมึงจะเรียนจบไหมและกูให้มึงคิดดีๆไม่มีหรอกเกียรติศักดิ์เพราะมึงได้คิดทฤษฎีแต่มาเทียบเยี่ยอะไรกับปฏิบัติ ฟังที่กูรับกูสะสมสะสละมึงไม่ง่ายเหมือนขนมแต่มึงเป็นเหมือนขยะ กูศิลปินกูใส่สีศิลปะเพราะว่าแรปของจริงพวกกูได้ลุกกระดับ เหมือนมึงมาแล้วมึงก็กลับ รู้ว่าปังเดี๋ยวมึงก็ดับ ไม่มีชื่อมึงอยู่ในสักชอบสะสมความเหี้ยเลยมีเหี้ยไปประดับ กูก็รู้ว่ากูหายไปนาน ปีกว่ามันจะสายไปยัง มาล่าแชมป์ไม่ได้ขายรางวัลไม่เหมือนพวกมึงที่ต้องหายไปตามควัน เป็นทองคำได้แค่ทองคำเปลว เป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงรับเป็นเซล อยากได้ชาติหรือว่ามึงอยากได้เร็วมึงเป็นไอดอลกูนะไอสัตว์แต่ว่าไอดอลความเลวนะไอ้เหี้ย